สวัสดีครับ พบกับ Newslism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดกันต่อในเรื่องของความขัดแย้งระหว่างไทยกับเพื่อนบ้านด้วยที่หลักๆเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องของชุดไทยนะตอนนี้เลยเพราะว่าในประเด็นของชุดไทยเนี่ยจะทำให้เราเกิดความขัดแย้งกับทางข้างบ้านในหลาย ๆ กรณีอย่างเช่น เรื่องของการใส่ชุดในการออกงานหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ ข้างบ้านนี่ก็โอ้โหใช้ในงานแต่งใช้ในการที่จะไปเที่ยวไปงานไหนอะไรก็ใส่ไป ทางโบราณสถานอะไรของเขาเนี่ยก็มีการใส่ชุดไทยเหมือนกันโอ้โหเป็นล่ำเป็นสัน คือจ้องจะเคลมให้ได้จะพยายามเปลี่ยนแปลงข้อมูลหรือบิดเบือนอะไรต่างๆ เพราะว่าในตอนนี้ digital footprint ของทางฝั่งข้างบ้านเนี่ยเขาพยายามเปลี่ยนให้ชุดไทยเป็นชุดของเขา แล้วก็ชุดที่เขาเคยมีเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะเริ่มหายไปเรื่อยๆ <laughs> นั่นแหละครับเป็นความพยายามซึ่งแน่นอนนะครับว่า ชุดไทยเนี่ยจะมีประเด็นค่อนข้างเยอะ เพราะว่าจะต้องเจอกันในการประกวดนางงามตลอดไม่ว่าเป็นมิสแกรนด์หรือว่ามิสยูนิเวิร์สรวมไปถึงเวทีอื่นๆด้วย แล้วก็เวลาเขาจะโปรโมทหรืออะไรก็ตามพวกคนดังหรืออะไรเนี้ยใส่ไปออกงานหรือใส่อะไร หรือใส่ที่จะเป็นการเป็นเหมือนกับว่าเป็นการบิดเบือนข้อมูลอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยเขาจะใส่บ่อยมาก เดี๋ยวลอยกระทงบ้าง เดี๋ยวก็ใส่ไปตามสถานที่ต่างๆ เยอะแยะนะครับโอ้โหแล้วก็ถ่ายใส่ไปถ่ายตามสถานที่ที่มันดูสวยงาม ก็พยายามมากๆเลยทีเดียว แต่ก็อย่างที่เราทราบนะครับนั่นแหละ <laughs> ก็ด้วยความที่จะเจอกันเยอะเจอกันบ่อยในเวทีนางงามด้วย ล่าสุดเนี่ยข้างบ้านเขาบอกนะครับว่าเขาก็จะไม่ส่งประกวด Miss Universe แล้ว Miss Grand ก่อนหน้านี้ก็ลูกผีลูกคนก็คือมี ND คนใหม่ก็จริง อาจจะเป็นผู้จัดคนใหม่แต่ว่าอาจจะมีการความขัดแย้งก็คือไม่รู้ว่าประชาชนของเขาเนี่ยจะยินยอมหรือเปล่า เพราะว่าทางผู้จัดคนเก่าเนี่ยเขาสุมไฟไว้ดีนะครับเขาโอ้โหมีการปั่นข้อมูลอะไรต่างๆ ให้มีความเกลียดชัง ซึ่งจริง ๆ แล้วถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเวทีมิสแกรนด์แล้วก็เวทีมิสยูนิเวิร์สจะไม่มีนางงามจากข้างบ้านก็ว่ากันไป แต่เรื่องของเรื่องก็คือคนไทยเขาก็แซวแหละว่าโอ้โห เนี่ยรู้ไหมว่า ชุดไทยเนี่ยขายดีมากๆ <laughs> ก็แน่นอนว่าพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ก็ส่งไปข้างบ้านแหละ ข้างบ้านนี่เขามีออเดอร์ต่อเนื่อง บอกว่าตัวเองเป็น original นะครับ แต่ว่ายังสั่งของจากบ้านเราอยู่เลย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ก็คือก็เป็นจะก็มองว่าเป็นเรื่องตลกหรือว่าอะไรก็ได้ แต่หลังๆเนี่ยก็เห็นว่าเขาก็พยายามจะทำเอง หรือก็เอาของเราไปส่วนหนึ่ง แล้วก็เขาก็พยายามตัดเย็บมาเองส่วนหนึ่งเอามารวมกันเอามาแบบก็คือเอามายำพูดง่ายๆนะครับ มันก็ทำให้ดูแย่ไปอีก แต่ว่านั่นแหละครับ ก็ถึงแม้จะไม่มีเวทีอะไรอย่างเงี้ยมิสแกรนด์หรือว่ามิสยูนิเวิร์สเราก็จะน่าจะได้เห็นเหมือนเดิมว่าเขาเนี่ยจะพยายามใส่เคลมเรื่อยๆ เพราะว่าเขาก็พยายามโปรโมทแหละ ก็คงอยากจะได้ให้เป็นวัฒนธรรมร่วมประมาณนี้นะครับผม แต่ก็นั่นก็คือเรื่องของเรื่องก็คือ มันก็ทำให้ทางพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ของเราขายดี หรือว่าตามร้านต่างๆ ซึ่งจริงๆ แล้วคนไทยก็ไม่อยากจะให้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยขายของให้พวกนี้นะครับ แต่ว่าบางทีมันก็นั่นแหละ มันเป็นเรื่องที่จะว่าผิดก็ ไม่เชิงจะว่าถูกก็ไม่เชิงเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาก็อยากขายของแหละแต่เรื่องของเรื่องก็คือเหมือนเราขายไปให้เขาแล้วเขาให้เขาไปใส่เคลมกันถ้าสมมุตินะครับว่าหยุดขายให้เขาเลยเนี่ย ถามว่าพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์อยู่ได้ไหมก็น่าจะอยู่ได้เพราะว่าก็ขายให้คนไทยเองก็เยอะแยะแต่ว่าพอขายให้ทางฝั่งข้างบ้านด้วยเนี่ยทำให้เขาเอาไปเคลมอันนี้ก็ไม่ดีซึ่งแน่นอนนะครับว่าก็ถือว่าข้างบ้านเนี่ยเป็นลูกค้ารายใหญ่เพราะใส่กันทั่วประเทศเลย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ